สวัสดีค่ะ แอดมินจากศูนย์ความงามไอริสควีนเนเจอร์สาขาอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินมีเคสรีวิวการรักษาสิวค่ะ ที่ศูนย์ความงามไอริสควีนเนเจอร์นะคะ เคสนี้นะคะเป็นเคสของคุณน้องตั้งใจค่ะ ปัญหาผิวของน้องนะคะก็คือเรื่องสิว เป็นสิวอักเสบ สิวอุดตันนะคะ รอยดำรอยแดงจากการกดสิวนะคะ รวมไปถึงยังมีความมันบนใบหน้านะคะ มากกว่าปกติ เพราะว่าการหลั่งน้ำมันใต้ชั้นผิวเนี่ยมีปริมาณมากนะคะ และที่สำคัญนะคะ รูขุมขนกว้างหน้าหมองคล้ำน้องตั้งใจนะคะ เปิดเคสรักษาที่ศูนย์ความงามไอริสเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กระบวนการการรักษาของไอริสนะคะ เราจะควบคู่กับสกินแคร์นะคะ ที่เกี่ยวกับการรักษาสิวโดยตรงเลยนะคะ รวมไปถึงรอยสิวนะคะ เราจะได้ทั้งคือลดความมันบนใบหน้า ลดการเกิดสิว ลดรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ด้วยความที่เป็นเคสที่มีสิวอุดตันที่ศูนย์ความงามของเราก็เลือกกดสิวค่ะ กดสิวที่อุดตันใต้ชั้นผิวนะคะ ให้หลุดออก จากนั้นนะคะเราก็จะพอกนะคะ ผงพอกสมุนไพรเพื่อปรับสภาพผิวนะคะ ลดความมันบนใบหน้าเพิ่มความขาวกระจ่างใส รวมไปถึงนะคะ ก็จะมีการพอกโคลนเร่งผสมผงเร่งนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นการดีท็อกใต้ชั้นผิวนะคะ หรือว่าทำให้นะคะสิวที่อุดตันอยู่ใต้ชั้นผิวเนี่ยมันผุดออกมานะคะ เพื่อทำความสะอาดใต้ผิวเรา จากนั้นนะคะเราก็จะมีการนะคะเช็ดทรีทเมนต์นะคะ รวมไปถึงค่ะ เราก็จะมีนวัตกรรมนะคะ ซึ่งช่วยผลักตัวยาในการรักษาปัญหาสิวของน้องตั้งใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม soft laser นะคะ ช่วยฆ่าเชื้อสิวนะคะ ลดการอักเสบของสิว หรือจะเป็นคอร์ส meso นะคะ ซึ่งเป็น meso แบบไม่ใช้เข็มนะคะ ก็จะช่วยนะคะผลักตัวยาเนี่ยได้ดีถึง สิบ เท่าเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะก็จะเป็นนวัตกรรมนะคะ อุโมงค์ แอล อี ดี ค่ะ ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ลดอาการอักเสบค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้องก็จะนะคะมีสกินแคร์ที่ทางศูนย์ความงามของเราจัดไปนะคะ แล้วก็มีขั้นตอนการทาครีมเหมือนที่แอดมินขึ้นให้อยู่เลยนะคะ ตลอดกระบวนการการรักษาของน้องตั้งใจนะคะ เราก็จะดูแลนะคะ แล้วก็นัดให้น้องนี่เข้ามาที่ศูนย์นะคะ หรือว่าวันไหนที่น้องไม่สะดวกเราก็จะดูแลผ่านวิดีโอคอลค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะในระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ปัญหาสิวอุดตันใต้ชั้นผิวไม่เหลือเลยค่ะ หายเกลี้ยงนะคะ รอยสิวนะคะดีขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องของสิวความมันบนใบหน้าเนี่ยหายนะคะ เปลี่ยนจากคนที่เป็นหนุ่มน้อยหน้ามันนะคะ กลายเป็นคนที่มีสภาพผิวที่เรียกว่าผิวดีขึ้นนะคะ ปัญหาการเกิดสิวก็หายลงนะคะหลังจากเมื่อต้นคลิปนะคะ เราก็ดูรีวิวนะคะ การรักษาความเปลี่ยนแปลงของเคสรักษาน้องตั้งใจแล้วนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากน้องตั้งใจด้วยค่ะ ที่ให้เกียรติของเรานะคะ มารีวิวให้เห็นหน้าจริงเลยค่ะ ขออนุญาตถอด face shield ก่อนนะคะ เพื่ออยากที่จะให้คนที่ดูไลฟ์นี้นะคะ หรือว่าคนที่ดูวิดีโอนี้นะคะ ได้เห็นหน้าจริงของน้องตั้งใจนะคะ จากรูปแรกจนถึงปัจจุบันนะคะ ระยะเวลา สาม เดือน นวัตกรรมการลงเครื่องแล้วก็ตัวสกินแคร์ของไอริสเนี่ยที่ทางแอดมินหรือเจ้าหน้าที่ไอริสอุดรจัดให้เนี่ยตอบโจทย์แล้วก็ผลลัพธ์ดีต่อปัญหาของน้องตั้งใจไหมคะ
ตอบโจทย์มากเลยครับ แล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงจริง
นะแล้วก็ต้องพอกหน้าทุกวันอายไหมคะ
ตอนแรกๆก็อายมากเลยครับ
แรก
แต่เดี๋ยวนี้ก็ชินแล้วครับ
ๆชินแล้วนะคะ เพราะว่ายิ่งพอกหน้ายิ่งหล่อยิ่งพอกหน้ายิ่งขาวนะคะ
ใช่
การดูแลของเจ้าหน้าที่ไอริสเนี่ยน้องน้องตั้งใจรู้สึกยังไงกับการปฏิบัติการดูแลของเจ้าหน้าที่บ้างคะ
พี่ๆพนักงานไอริสนะครับ มีความเป็นกันเองมากเลยครับ แล้วก็ถ้ามาที่นี่เนี่ยไม่เหงาแน่นอนครับ เพราะพวกพี่ๆเนี่ยดูแลเป็นกันเองแล้วก็ชวนคุยตลอดเวลาเลยครับ
แล้วก็ให้คำแนะนำด้วยเวลาที่จะมีการปรับเปลี่ยนครีมหรือว่าเสนอโปรแกรมต่างๆให้กับน้องตั้งใจ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอายุรุ่นราวคราวเดียวกับน้องตั้งใจมีปัญหาเรื่องผิวไม่ว่าจะเป็นสิวอะไรก็ตามแต่น้องตั้งใจอยากเชิญชวนมารักษาที่ไอริสอุดรไหมคะ
ก็อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับ มาลองเปิดใจที่ไอริสอุดรนะครับผม รับรองพวกพี่ๆน้องๆเนี่ยจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่เลือกว่าให้ไอริสอุดรธานีดูแลนะคะขอบคุณจริงๆค่ะน้องตั้งใจ